วันนี้เวลาก็หมดลงแล้วค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันใหม่กับรายการดูดีมีธรรมทุกเช้าวันอาทิตย์ ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาที อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ช่วงท้ายยังมีดูดีมีสาระมาฝากคุณผู้ชมค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพพระครูไพบูลย์อธรกิจ เจ้าวาดวัดไทรน้อย เจ้าณตำบลไทรน้อย วันนี้อาตมาเองก็จะได้ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องวัดไทรน้อย และก็ตลาดน้ำวัดไทรน้อย ทางวัดไทรน้อยเองนั้นก็เปิดตลาดน้ำในวันเสาร์และวันอาทิตย์ และในวันนักขัตฤกษ์นะ ก็อยากเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายนั้นมีโอกาส ได้มาร่วมกันชมตลาดน้ำมาซื้อขายเพื่อให้ชาวบ้านในละแวกชุมชนวัดไทรน้อยนั้น ได้มีรายได้ เลี้ยงครอบครัว วัดไทรน้อยเองนั้นตั้งอยู่ที่ จังหวัดนนทบุรี ตำบลไทรน้อย อำเภอไทรน้อย ก็ถือว่าเป็นวัดที่สร้างมาประมาณ หนึ่งร้อย สามสิบแปด ปี โดยชาวรามัญจากสมุทรสาคร ได้มาถักถางรกรากที่วัดไทรน้อยแห่งนี้ แล้วก็ได้มีการ บูรณะก่อสร้างกันมาเรื่อยทำให้วัดไทรน้อยนี้เจริญรุ่งเรืองเกิดขึ้น เทนได้ว่าวัดไทรน้อยเองนั้นก็ได้สร้างพระมหาเจดีย์มุนีภิรมย์ เป็นเจดีย์ที่มีความกว้างความยาว ห้าสิบสาม เมตรคูณ ห้าสิบสาม เมตร ก็ถือว่าเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ที่อาตมาภาพได้สร้างพระมหาเจดีย์มุนีภิรมย์นั้นก็เพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่ได้รับพระราชทานจากสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศ และส่วนหนึ่งเองก็เป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า แล้วก็เป็นที่ปฏิบัติธรรม มหาเจดีย์มุนีภิรมย์แห่งนี้ก็จะเป็นที่สักการะบูชาของ คนทั่วไป แล้วก็เยาวชนได้มาเข้ามาอบรมธรรมะ ต่างๆ แล้วก็ให้สาธุชนทั้งหลายนั้นมาเที่ยว ตลาดน้ำวันนี้ทางวัดไทรน้อยเองก็มีรถ รถรางให้บริการ นะ แล้วก็เป็นที่ ร่มรื่น แล้วก็มีที่จอดรถฟ่างฝาง แล้วก็อาหารการกินก็มากมาย แล้วก็อร่อย และก็ถูกด้วย และก็สะอาด ก็อยากเชิญชวนท่านสาธุชนทั้งหลายนั้น มาเที่ยวชม ตลาดน้ำวัดไทรน้อย และก็มาสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของวัดไทรน้อย หนึ่งก็คือพระมหาเจดีย์มุนีภิรมย์ที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ สองไหว้สักการะหลวงพ่อสมปรารถนา หลวงพ่อทันใจ หลวงพ่อสำเร็จ และก็มีเทพทันใจ แล้วก็มีพระประธานในโบสถ์ก็คือองค์สมเด็จพระชินราชจำลองที่ประดิษฐานไว้ในพระอุโบสถ เช่นได้ว่าที่วัดไทรน้อยเองนั้นมีสิ่งสิ่งมากมายที่สาธุชนทั้งหลายนั้นมากราบไหว้สักการะบูชากัน แล้วอาตมาเองนั้นก็ให้ธรรมะขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นข้อคิดคติเตือนใจให้ท่านสาธุชนทั้งหลายนั้น นำไปใช้เพื่อจะได้เป็นเศรษฐีในอนาคตเป็นหัวใจเศรษฐีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คืออุทานสัมปทา อารักขสัมปทา การยานิมิตา สมชีวิตา อุทานสัมปทานั้นเราต้องขยันหมั่นเพียรต่อการงานต่างๆไม่ว่างานเล็กงานน้อยถ้าเวลาเราไม่ขยัน เราขี้เกียจไอ้นู่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาเขาเรียกว่าหนักไม่เอาเบาไม่สู้ เขาบอกว่าขี้อะไรนั้นใช้ได้หมดขี้หมูขี้หมายังมีประโยชน์ยังเป็นปุ๋ย แต่เขาไปบอกว่าขี้เกียจซะก่อนแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เราก็ต้องขยันนั่นเอง เมื่อเราขยันแล้วมีงานมีเงินอารักขสัมปทารู้จักรักษารู้จักใช้จ่ายให้เป็นประโยชน์นั่นเอง แบ่งสรรปันส่วนให้ดี สมมุติว่ามีแบงค์ ยี่สิบอยู่ห้าใบใบที่หนึ่งนั้นเก็บหอมรอมริบไว้ใช้ในปัจจุบัน ใบที่สองนั้นเก็บหอมรอมริบยามที่เราเจ็บไข้ได้ป่วย ใบที่สามเลี้ยงดูบิดามารดา ใบที่สี่เก็บไว้เป็นทุนและใบที่ห้านั้นทำบุญสุนทานมีทั้งทรัพย์ภายในและก็มีทั้งทรัพย์ภายนอก เมื่อเราแบ่งทรัพย์เป็นส่วนๆอย่างนี้จะมีทรัพย์ที่มีประโยชน์ในปัจจุบันและยามที่เราจากโลกนี้ไปด้วย แต่ถ้าเบื่อเราไม่รู้จักแบ่งสรรปันส่วนใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายได้มาร้อยจ่ายเกินร้อย เราก็เป็นหนี้เป็นสินไม่สามารถจะเป็นเศรษฐีได้นั่นเองก็ในสุดท้ายนี้เองนั้นอาตมาภาพก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย ก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงปกป้องท่านสาธุชนทั้งหลายที่ได้มาร่วม สักการะบูชาที่วัดไทรน้อยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆและก็มาเที่ยวตลาดน้ำก็ขอให้มีอายุ วรรณะสุขะภระและปฏิภาณธนสารสมบัติทุติภาราตรีการเจริญพร
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรม ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม